สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในรายการ Boss Boss YouTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเซิร์ฟ เอส จี แปดหก นะครับ ถ้าใครอยากได้เซิร์ฟ เอส จี แปดหก นะครับ ผมจะทิ้ง ไอ พี ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาละครับ มาต่อเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่า นี่ครับ Lifeboat เอส จี นะครับ แล้วก็กดไป มันจะชอบเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเราต้องรอหน่อยนะครับ มันทำยากอยู่นะครับ โอ้ทำไมไม่ได้สักที พอดีว่าเน็ตผมมันไม่ค่อยจะดีนะฮะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ได้นะครับ นี่ครับ เซิร์ฟนี้ เอส จี แปดหก ก็จะเป็นเซิร์ฟของคนไทยนะครับ แต่มันชอบ lag หน่อย เอามัน lag นะครับ ถ้า lag ก็ขออภัย หรือว่าถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีข้างบนด้วยนะครับ ก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะคล้ายแบบ นี่เรามาดู เอส จี แปด เราจะเข้าไปเล่น ก็เข้ายากหน่อยนะ โอ้ยไม่เข้าแล้วกัน อ๋อนี่เซิร์ฟ เอส จี แปดหก ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นได้ ส่วนใหญ่ในนี้เขาก็จะเป็นคนไทย อ่ะ มันจะมีหลายเอ่อมินิเกมเลย มันคือจะแบบ เป็นถึงแปดถึงเก้าอะไรพวกเนี้ย ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะ แต่ผมเข้าไม่ได้ก็เพราะว่าคนมันอะอัดอัดเต็มเต็มไง ผมไม่ได้เลย อ่าเดี๋ยวเราไป ลองอีกทีนี้ อ่าตอนนี้เราก็เข้ามาใน เอส จี หนึ่ง นะ เพื่อนๆเราหลายคนเลย แต่ผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเจอก็ทักได้ชื่อบอสสองสองสี่ศูนย์ขีด ที เอช นะครับ มีคนชวนทีมด้วย นี่คือเพื่อนของผมนะครับ เขามาขอผมไปทีมนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเกมจะเริ่มแล้ว เกมตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าไปแย่งกล่องนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะแย่งทันหรือเปล่า ผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ <coughs> ย่อใส่เขาก่อน เขาไม่เป็นมิตรนะครับ คือผมก็ไม่ได้ คือแบบ เหมือนกากไงกันไงก็ไม่รู้อะเออ ใช้ไม่ได้ นี่ครับเพื่อน ครับ ฆ่าเราต้อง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 ฆ่า โอ้ยผมฆ่าใครไม่ได้สักคนอ่ะคือแล้วผมก็ยังไปแย่งอาวุธก็ไม่ได้อีกเลย คือผมมันแบบกากนะครับ ถ้าเจอก็ทักด้วยนะครับ เออ ตกอีกแล้ว แป๊บนึงนะครับ เพื่อนเพื่อนคนนี้เขาก็ดีอยู่นะ ดีมากเลยครับ แปลกเลย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น เออ ผมว่า ใช่ครับ ผมจะไปลอบฆ่าเขา ตายเลยครับ เอาละครับ คลิปผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ หรือกดสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณที่มาดูคลิปผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ